ผู้ใด
นั่งนั่งบนคอเป็นทุกคนเนี่ยที่ไปนั่งหัวไปนั่งเนาะ ได้พอถึงนะ ได้ว่าหอมทำไมไม่เปิดไฟขึ้นไม่ได้ชั้นสองดีกว่าแต่ก็เลยเปิดชั้นสอง
ว่าไปถึงว่าไม่ให้เขา
น้ำทานน้ำมาทำนะ
บ้า ลุกกัน
เดี๋ยวมันไผ่กินเนี่ย
เห็นบ่
พอผมตั้งมาหรอก
ไม่เอา
จะเป็นยังไง
กูติดสั่ง บรรยากาศกินข้าวนะความผ้า นี่ครับ จะพักเพื่อสุขภาพ
เนี่ยคือแบบนี้มันเนี่ย
นี่ยังไง อ่านี่ก็ ก็ไปซื้อกับเขาไปตั้งเลยครับ ซื้อผักไปกินกับผักนี่
สมสุขพักมีไหม
ได้กินดีกว่าใครเลยไหม
อย่าฟังแป๊บเลย
แง่
มันเป็น กินยังเขาสองคำเนาะ
จำไปจะพ้นมันป่วยเดี๋ยว
ปากกว้างเนาะ
อ่ะเดี๋ยวว่าก็จะ
เดี๋ยว ตัวมันน้ำมันกันเนี่ย
นี่คอนเทนต์ป่ะ เอ็มเธอเป็นอะไรทำไมกินข้าวคำแล้วก็กินน้ำคำเขาก็ดังเลย
ทำยังไง
กระจม ยังไม่ย่อนกูตก
จะได้ไม่เนี่ย
เห็นเอ็มขึ้นปีน
นะ แล้วไปนอนเป่าหัวเลยครบเลยสิบสี่ล้าน
อ้าว
แล้วก็ห่มห่มหายก่อนขวากหัวเลยแม่
เขาให้สองคนหนึ่ง เราผสมกินเขาเขาบอกว่าผู้ใดกินเขาก็กินน้ำเขาเป็นหมาอ้าว เยี่ยนั่นนั่น
ของผู้สาวไม่เห็นกล้อง
ไม่เห็นยังไงเห็นตีนพันอยู่เมื่อกี้โอ้ ย นี่นั่นกูท้ายกินเงาไปตัดเอากันได้ปะ บุ๊
มันไปสู่นะ งานเดินกันดีมี